สถานะคนคั่นเวลาที่ไม่มีใครอยากเป็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มาแชร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปฟังกันฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะคะ การสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากจะเป็นตัวจริงของอีกฝ่ายกันทั้งนั้น แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายจะจริงจังกับเราเหมือนที่เราจริงจังกับเขา วันนี้เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะใช้ในการสังเกตพฤติกรรมของอีกฝ่าย ว่าคิดจะจริงจังหรือคุยกับเราเพียงเพื่อคั่นเวลาให้สาวๆได้ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ มากันที่ข้อที่หนึ่ง ทักก่อนเสมอ เคยสังเกตหรือไม่ว่าทำไมทุกครั้งที่สนทนากัน คุณจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มทักไปก่อนเสมอ ทำไมเขาถึงไม่เคยทักหาคุณก่อนบ้าง อาจเป็นเพราะคุณเป็นคนที่เขาไว้คุยคั่นเวลาเพื่อรอคนที่ใช่อยู่ก็ได้ การที่เขาตอบกลับใช่ว่าจะมีใจ แต่อาจจะเป็นเพียงการตอบกลับเพื่อเป็นมารยาทเท่านั้น เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังคงอยู่ต่อไป ข้อที่สอง มักเปิดโอกาสให้เราได้เจอคนใหม่ๆ เป็นเหตุผลที่ฟังดูดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากเขาต้องการจะจริงจังกับคุณ เป็นการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้เจอกับคนที่ดีกว่า คงเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นการที่เข้ามาบอกให้คุณ อย่าปิดกั้นตัวเองกับคนที่เข้ามาในชีวิต เพียงเพราะเขานั้นมันไม่ใช่เหตุผล เพราะสิ่งที่เขาพูด เขาอาจจะกำลังทำมันเองอยู่ก็ได้ เขาอาจจะทำให้คุณมีตัวเลือกเพิ่ม เหมือนกับเขาที่กำลังให้คุณเป็นเพียงตัวเลือกหนึ่งในนั้นเช่นกัน ข้อที่สาม ทุกอย่างสำคัญหมดยกเว้นคุณ นัดกันทีไรส่วนใหญ่มักจะโดนเบี้ยว ด้วยเหตุผลมากมาย ติดธุระกับที่บ้าน เพื่อนนัดไปกินข้าว พาน้องไปสอบ ร้อยเหตุผลของคนไม่มีเวลา จริงๆ บางเรื่องอาจจะพอฟังขึ้น แต่ถ้าโดนเบี้ยวบ่อยๆ นั่นหมายความว่าทุกเรื่องในชีวิตเขาสำคัญหมดยกเว้นคุณ ข้อที่สี่ ไม่เคยเปิดตัว เป็นเพียงแค่คนคั่นเวลา แถมยังต้องมาหลบๆซ่อนๆอีก เวลาจะคุยกันแต่ละที ห้ามลงรูป ห้ามเช็คอิน ห้ามทุกสิ่ง ที่จะทำให้โลกรู้ ทำตัวอย่างกับเซเลบ เป็นเพียงเพราะเขากลัวโดนแซว เหตุผลมันดูไม่แมทเอาซะเลย แต่แฟนคนก่อน เขากลับเปิดตัวคุยกันแบบไม่สนโลก แค่นี้ทำให้รู้เลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ ห้า ทุกครั้งที่มีปัญหาเขามักจะหายไป เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณเครียดหรือมีปัญหา เขาเข้ามาในชีวิต เขาเคยอยู่ข้างๆ คอยให้คำปรึกษา หรือให้กำลังใจคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ตอบได้เลยว่า คุณกับเขาไม่ได้ไปต่อ เพราะมันหมายความว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของคุณเลยแม้แต่น้อย เพราะคนรักกันจริง เมื่ออีกฝ่ายมีปัญหา เขาย่อมพร้อมเข้ามาอยู่เคียงข้างเสมอ ตราบใดที่คุณใช้ความรู้สึกตัดสินโดยไม่มองหาเหตุผลและความเป็นจริง คุณก็จะกลายเป็นคนคั่นเวลาแบบนี้ต่อไป ซึ่งมันไม่ได้มีผลดีต่อตัวคุณแน่นอน เมื่อไหร่ที่พบว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานะดังกล่าว ให้รีบปลีกตัวออกมา เพื่อจะได้เอาเวลาไปใช้เรียนรู้คนใหม่จะดีกว่า อย่าเสียเวลาหรือจมปักอยู่กับคนที่ไม่ได้รักหรือเห็นค่าในตัวของคุณอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับ ห้า วิธีที่มาแชร์นำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจมาแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ